เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันศุกร์ที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายรู้จักคุ้นเคยเป็นญาติทางธรรมกันมานานนับสิบปีขึ้นไป เดี๋ยวนี้อาจารย์เกรียงไกรผารอด มาลาพี่ชายก็ได้เสียชีวิตแล้วครอบครัวก็ยังไปมาหาสู่ มาเยี่ยมยามถามข่าวหลวงตาตลอดเวลา วันนี้ต้นปีใหม่วันที่สิบมกราคมนำนำกระเช้าแล้วก็ กาแฟดำแต่เราเป็นผู้รับไม่เป็นคนขาวคนถวายเลยคือคนดำและจะฉันให้ให้พรไปเรียบร้อยแล้วจึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุกับครอบครัวพร้อมเพรียงกัน อ้วนท้วนสมบูรณ์ดังที่เห็นนั่นแหละให้เจริญเจริญเถิดสา ธุ อากาศนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไหว้พระธาตุพร้อมกัน ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเอทิมายะอุปริมายะทิสายะกัปปนะคิริสมิงปะพะเตมหากัสสเปนะภาปิตังพุทธปุรังคาถาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณีตังพุทธปุรังคเจติยังอหังวันทามิสัพพทาปะตังข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวง โพนเสม็ดบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตนาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม พ ยามุจลินที่ดูแลรักษาสระพังพรสระโบราณหน้าอาคารคณะบุญญาเขตสามัคคีพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ในอาณาบริเวณคณะบุญญาเขตสามัคคีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้วันศุกร์ที่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครอบครัว อาจารย์เกรียงไกร ผาลอดมีลูกเขยชื่อว่าจีน นะ
นายภูมิรพัฒน์
อะไรนะ
ภูภูมิรพัฒน์
โอ้ยสื่ออยากเลย
ภูมิรพัฒน์รัชตานวัฒน์
ภูมีรพัฒน์
รัชตานวัฒน์
โอ้ยเนาะภูมิรพัฒน์รัชตานวัฒน์ ซึ่งเป็นลูกเขย พร้อมด้วยแม่ยายแล้วก็
คุณหมอ
พูด
คุณหมอณัฐรินีรัชตานวัฒน์
โอ้ยเนาะคุณหมอณัฐรินี รัชตา
นวัฒน์
นวัฒน์ อันนี้แต่ต้นมากเลยบอกนามสกุลนี่
ค่ะ
เออหรือคือจะเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเรื่อยๆ
ไม่ไม่แต่ต้น
เออเอาได้ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มาขอพร
ขอพร
ต้นปีใหม่ ในวันนี้ไม่สายเกินไป มาเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้ก็ดีเพราะเป็นวันเด็กแห่งชาติในวันนี้เราจะได้เป็นเด็กตลอดปีตลอดไป จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ครอบครัวลูกๆหลานๆญาติพี่น้องของอาจารย์เกรียงไกรผาลอดทุกท่านทุกคนจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็นเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับกลับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันฉับพลันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดรับพรก่อน อาคาโตเวปัสสนานังอาคังกัมมังวิชานาตังอาเคโพเตปัสสนานังทักขินเยอนุตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวิราภูปัสสเมสุเกอาเคสังเกปัสสนานังปุญญังเกเตอนุตเรอาคาสมิงทานังตั ตังอาคังบุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังพลังอาคาสตตาเมตวีอาคาธรรมาสมาหิโตเทวปุตโตมนุโสวะอาคาปโตปโมตติติโสอัตตระโตสุขิโตเวรุระโหพุทธศาสเนอโรโกสุขิโตโหอิสหัสเปยติปิสาอัตระตาสุขิตาเวรุระหะพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสเปยติปิพุทโธสัพพัญญุตยโนธัมโมโลกุตโรวโรนวสังโฆมัคคปรโตอิเจตังรัตนตยังเอติสังอนุภาเวนัสสัพพันตรายาวินาสตุสัพพทาเอติสัญจาอนุภาเวนัสสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาสตุสัพพทาอายุโทปละโตติโรวันนาโตปฏิปานาโตสุขัสสตตาเมธาวิสุขังโสอติคาจติอายุตตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิปานาโตติกายุยัสสวะโหติยัตถยตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต เดชอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด